สำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือเกม เอส เอฟ หรือ Special Force นั่นเองนะครับผมแล้วก็เรามาก่อนแล้ว ไปมั่วเลย ก็เกมนี้นะเป็น เป็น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 เกมที่ยิงปืนเออจบแค่นั้นละ bye bye ครับ ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็อันนะ อันนี้ก็เล่นได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่า ก็ cast แล้วนะแต่ cast อีก channel หนึ่งคือแบบต้องเข้าใจอ่ะคนที่แบบเพิ่งจะเริ่ม cast เกมใหม่ๆนะครับก็อาจจะหา channel ที่ถูกใจไม่ได้หรือว่าไม่ได้ทำเป็นตัวเป็นตนหรือว่าไม่ได้ทำจริงจังอะไรเหมือนกับ channel นี้นะครับผมก็ อันนะครับ ก็นี่ก็เป็น channel แรกที่แบบโคตรจริงจังเลยว่ะ คือแบบโคตรจริงจังเลยอะสุดยอด ก็ ก็เลยได้ทำการ cast เลยนะครับผม แม่งจริงจังไว้ channel เนี้ย แล้วก็ YAHUgamer ก็เป็นของผม พี ซี จี ก็แต่ก่อนนะครับผมก็ให้น้องไปแล้วครับ แต่ไม่มีคนติดตามหรอกเพราะว่าคราวก่อนมันเป็นแค่ channel กากๆอะไรวะ เริ่มมามีคนตายเลยเหรอ ฮะ งง งงงงแป๊บ นี่ด่านอะไรด่านมีดเหรอ เอ้ยไม่ใช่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 หายไปไหนกันหมด ไม่นี่เราเข้ามาแบบไหนเนี่ย Oh no Oh no นะ no นะ no นะ no เลย no เลย no เลย no เต no เลย no เลย โอ้ยแหลกจัง ไม่เป็นไรครับก็นี่เป็น น่าจะเป็นด่านมีด วิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้า ไม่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  มีคนวิ่งตามหลังอยู่แกยังไม่รู้อีก แกนี่มันโง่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 โอ้ยโอ้ยไล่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 จับไล่จับ เฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉันแกทำอะไรเพื่อนฉัน อ่าบังอาจมากบังอาจไล่ตาม อืมคมดาบอันคมกริบ มันช่างคมเรียบนิบเหมือนอะไรเลยเฮ้ยไม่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  แจ็คบักแจ็คบักแจ็ค บักแจ็ค แจ็ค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  แจ็ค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  อ่า จนได้ ดูว่าจะมีใครตายไหมครับ อ่าฮะ <laughs> จนได้ เอ้า โดนโดนเพื่อนที่เราตามครับเราคิดถูกแล้วที่เราตามคนนู้นครับ มาครับเราก็ตามคนเดิมครับผม เราจะมีสิทธิ์รอดชีวิตครับผมแล้วไปยืนทื่ออะไรอยู่นั้น โอ้ โอ้ no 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 นะโอเคครับเราได้สามตัวแล้วนะครับผม แล้วก็คะแนนก็ยังนำอยู่ที่ยี่สิบนะครับ โอเค นะครับ มา โอ้โห มาแบบนี้เลย ขออนุญาต อุ้ยเลือดเหลือยี่สิบสองไงเทมไง เฮ้ย อย่าเบียดสิ อ้าว ตายไง งง ดูว่าใครจะชนะครับ โอ้โหครับ ฝั่งเรานะครับผม สงสัยว่าต้องเก็บเงินซื้อขวานแล้วนะครับผม เพราะเนื่องจากมีดนี่มันเป็นมีดตอนเริ่มนะครับ มันก็กากอยู่นะครับผม ฮะ อู้หู พ่อเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ ขึ้นไปทำอะไรบนนู้น โอ้โห ตรงนี้ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ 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 แต่มันถูกฟันมาบ้างแล้วนะครับผม อุ้ย ใครสอน ใครสอนให้เป็นนินจา อ่า perfect perfect อุ้ย ไม่เฟกแล้ว ไม่เฟกแล้ว แป๊บ นี่ก็ทำอะไร ทำอะไร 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 อุ้ย วาร์ปเฉยก่อน เอ้ยเจ้า อุ้ย ไปไกลถึงนู่นเลย อ๋อ แสดงว่าเราแหลกนะครับผม หรือเปล่าวะ ภาพไม่น่าเชื่อถือเหมือนไม่น่าแหลก โอเคครับ ตอนนี้นายแจ็คถูกลุมนะครับผม อ่า อุ้ย แล้วกระโดดเลยมาฝั่งนี้เนี่ย ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยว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  อ้าว มันเกิด มันเกิดแล้วก็ฆ่าเลยเหรอ เล่นงี้เลยเหรอ จนกระทั่งมันออกนะครับผม อ้าว คู่นี้ใครชนะวะเนี่ย อ้าว เรานะผม ต้องเป็นเราอยู่แล้วล่ะ เราเป็นฝ่ายธรรมะครับ ธรรมะต้องชนะอา อาธรรมครับผม ใครสอนไว้ไม่รู้นะครับ ที่รู้ๆ ชิป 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 ไปไหนอะ ไปไหน อ่า ชึบ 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 โอ้โห มีคน มีคนมาแอบอยู่ข้างบนครับผม แอบแล้วก็กระโดดลงมา แล้วก็ เราก็ทำได้ได้ทำการฟันเลยนะครับผม โอ้ยเหลืออีกสามสิบเอ็ดวิ โอเค นี่เป็น สามสิบเอ็ดวิที่สามารถชี้ชะตาเราได้ เราจะไปบุก เราจะไปบุก ข้าคือบางระจัน ข้าคือบางระจัน บางระจัน บางระจัน อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง เลิกเป็นบางระจัน โอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันวูบ เกิดอะไรขึ้น อือหือ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แกทำอะไรแกทำอะไรแกทำอะไร อุ้ยแน่ เรียบร้อยชนะด้วยครับเป็นไงครับ win เลยครับผม ถึงกับซ้อนมอไซค์นะครับผม win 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 อะ โอเคครับแล้วเราก็ออกไปเข้าห้องอื่น เออ อ่าขาดการติดต่อเซิร์ฟเวอร์โอเคครับผมก็สำหรับการทดลองเล่นเกมนี้ให้ทุกท่านดูนะครับผมผมก็ได้ทำการฆ่าไปแปดครั้งนะครับผมแปดตัวนั่นเองโอเค ก็นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครเจอผมก็สามารถทักทายได้นะครับหรือไม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเล่นเกมให้มีประโยชน์ใช้วิจารณญาณในการเล่นนะครับเพื่ออนาคตของ caster นะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจของผมครับผมบ๊ายบายครับผมเฮ้ย